ไม่ใช่บริษัท ไม่มีโครงสร้างในรูปบริษัท ไม่มีศูนย์กลางคอยกำกับดูแล MetFi คือ ดาว เมื่อโปรเจกต์ MetFi ได้เปิดตัวสู่ตลาดในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง การเป็นเจ้าของและสิทธิอำนาจใน MetFi ได้ถูกโอนให้กับชุมชน MetFi โดยที่ไม่สามารถเรียกกลับคืนได้ และการดำเนินการทั้งหมดตัดสินโดยการโหวต MetFi ไม่ใช่แค่คริปโตสกุลใหม่หรือธุรกิจบล็อกเชน MetFi จะปฏิวัติภูมิทัศน์เศรษฐกิจทั้งหมดด้วยการนำความมั่นคงที่ทัดเทียมแท้จริงมาให้ ได้รับการปกป้องด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชนที่ไม่มีใครสามารถเข้ามาจัดการหรือหาประโยชน์ส่วนตัวได้ MetFi กำหนดการลงทุนโครงการ Metaverse และ เว็บ ทรี ที่มีศักยภาพสูงมาก และนำโอกาสมาสู่ชุมชน ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่สุดยอดนักธุรกิจระดับโลกเข้าไปลงทุนอยู่ โดยผ่าน MetFi ดาว ผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วน อย่างบ๊อบก็ได้รับโอกาสเข้าถึงกิจการที่กำลังเปลี่ยนโลกก่อนใครๆอย่างเสมอภาคเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ด้วย MetFi ในที่สุดก็เกิดประชาธิปไตยทางเศรษฐกิจที่แท้จริง ธนาคาร รัฐบาล กองทุน สกุลเงินต่างๆ และโซเชียลแพลตฟอร์ม ทั้งหมดถูกควบคุมจากศูนย์กลาง แต่เทคโนโลยีบล็อกเชนทำให้มีการกระจายศูนย์อย่างแท้จริง ซึ่งเป็นไปได้เพราะบล็อกเชนหลักๆ กระจายอยู่บนโหนดนับพันๆ และการทำธุรกรรมทั้งหมดต้องได้รับการยืนยันผ่านเครือข่ายโหนดนั้น แต่ถึงกระนั้นหลายโครงการบล็อกเชนถูกแทรกแซงในทางอื่น ซึ่งเอื้อประโยชน์ให้กับคนบางกลุ่ม และเอาเปรียบกลุ่มอื่น MetFi แก้ปัญหาดังกล่าว โดยผ่าน smart contract ที่ซับซ้อนมาก เป็นโปรแกรมที่เขียนขึ้นบนบล็อกเชน smart contract เหล่านี้ช่วยให้แน่ใจว่าพันธกิจของ MetFi ถูกปฏิบัติแบบอัตโนมัติ โดยไม่มีการแทรกแซงใดๆ เพราะ Smart Contract ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือย้อนกลับได้ แม้กระทั่งผู้พัฒนาระบบเองก็ทำไม่ได้ เรามาลงลึกในรายละเอียดกัน ระบบนิเวศของ MetFi สร้างขึ้นบน Binance Smart Chain โดยมีส่วนประกอบสำคัญดังนี้ เอ็น เอฟ ที ซึ่งเป็นการบันทึกข้อมูลดิจิทัลที่เป็นต้นฉบับและมีลักษณะเฉพาะตัวไว้ในบล็อกเชน โทเค็น บี อี พี ยี่สิบ เอ็ม เอฟ ไอ ซึ่งยืนยันโดยระบบ Proof of Stake ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผลตอบแทน Proof of Stake มอบให้แก่ผู้ถือโทเค็นที่สนับสนุนระบบด้วยการ Stake โทเค็นซึ่งคล้ายการฝากทรัพย์สินในบัญชีฝากประจำ โปรแกรมการมอบผลตอบแทน MetFire ให้ผลประโยชน์หลายชั้นแก่ชุมชน เพื่อตอบแทนที่ช่วยกระจายข้อมูล และทำให้โครงการเติบโต MetFi เอ็น เอฟ ที เป็นส่วนสำคัญของระบบนิเวศ MetFi เอ็น เอฟ ที ของ MetFi ไม่ใช่แค่ของสะสมมีค่าเช่นงานศิลปะ แต่เป็นที่เก็บข้อมูลการมีปฏิสัมพันธ์และการพัฒนาการกับ MetFi ของคุณ หมายความว่าคุณสร้างคุณค่า เอ็น เอฟ ที ของคุณให้เป็น เอ็น เอฟ ที สะสมที่มีฟังก์ชัน Utility สู่สินทรัพย์ดิจิทัลที่แท้จริง ซึ่งซื้อขายได้และคุณเป็นเจ้าของเต็มตัว MetFi เอ็น เอฟ ที มี สิบ ระดับชั้น คุณสามารถซื้อ เอ็น เอฟ ที ได้ในระดับที่คุณพึงพอใจและอัปเกรดได้ตามสะดวก MetFi เอ็น เอฟ ที มาพร้อมกับโทเค็น เอ็ม เอฟ ไอ ที่ stake ไว้จำนวนหนึ่ง โดยเริ่มจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคา เอ็น เอฟ ที MetFi รับประกันการมอบอัตราผลตอบแทนต่อปี เอ พี วาย กับการ Stake Token เอ็ม เอฟ ไอ ของคุณ เอ็น เอฟ ที ระดับสูงสุดให้ผลตอบแทน เอ พี วาย สูงถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ กับการ Stake Token เอ็ม เอฟ ไอ ของคุณ เอ็น เอฟ ที เป็นเสมือนผู้แทนส่วนตัวของคุณ ในระบบนิเวศ MetFi Token ที่ Stake ของคุณ จะบันทึกตำแหน่งใน MetFi Reward Program เป็นช่องทางการรับผลตอบแทน และที่สำคัญคือกำหนดอำนาจในโหวตของคุณใน ดาว โทเค็น เอ็ม เอฟ ไอ ได้รับการจัดการด้วยแผนบริหารชั้นยอดที่ได้ออกแบบไว้เพื่อควบคุมปริมาณความต้องการซื้อขายอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อส่งเสริมผลประโยชน์ต่อชุมชนในระยะยาวทำให้มูลค่าของโทเค็นได้เติบโตอย่างแข็งแกร่งและมั่นคง ตั้งแต่ที่ได้มีการเปิดตัวขึ้น นอกจาก เอ็ม เอฟ ไอ ที่คุณได้รับฟรีๆพร้อมกับ เอ็น เอฟ ที ของคุณแล้ว คุณยังสามารถซื้อโทเค็นเพิ่มได้เพื่อทำการ stake ทำให้คุณได้รับอัตราผลตอบแทนต่อปีเพิ่มขึ้นด้วย ทรัพย์สินส่วนกลางทั้งหมดของ MetFi จัดเก็บไว้ในกองคลัง ซึ่งชุมชนเป็นเจ้าของและได้รับการจัดการโดยใช้วิธีโหวตกองคลัง MetFi ให้ชุมชนมีส่วนในโครงการ Metaverse และ เว็บ ทรี ที่มีโอกาสสำเร็จสูงในระยะยาว โครงการที่น้อยคนสามารถเข้าถึงได้ ผู้ถือครอง MetFi เอ็น เอฟ ที มีสิทธิ์ในแหล่งรายได้มากถึง ห้า ช่องทาง รับผลตอบแทน เอ พี วาย สูงถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ จากโทเค็น เอ็ม เอฟ ไอ ที่ stake ไว้ ซึ่งเพิ่มยอดโทเค็นไปเรื่อยๆแบบทบต้น โบนัส Metric ผู้ถือครอง เอ็น เอฟ ที มีคุณสมบัติที่จะสร้างรายได้ใน สิบ metric ลึก สิบ ชั้น Matching Bonus สมาชิกผู้มีคุณสมบัติจะสร้างรายได้มากเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโบนัส Metric ของสมาชิกที่เขาแนะนำ โบนัส Fast Start สมาชิกที่มีคุณสมบัติได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาซื้อของ เอ็น เอฟ ที ของสมาชิกที่แนะนำ โบนัสจาก Stake Token คุณจะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าของโทเค็น เอ็ม เอฟ ไอ เพิ่มเติมที่ทุกคนใน Metric ของคุณซื้อและ Stake และนี่ยังไม่ได้รวมส่วนแบ่งของคุณจากผลประโยชน์ระยะยาวที่น่าจะเกิดขึ้นจากโครงการที่กองคลังลงทุนและบ่มเพาะธุรกิจ การทำธุรกรรมที่ซับซ้อนนี้ถูกบันทึกในโค้ดที่บันทึกไว้ใน Smart Contract สามสิบ ฉบับ ซึ่งเชื่อมต่อกัน รวมเป็นการจัดวาง Smart Contract ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์บล็อกเชน การทำธุรกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติและแบบเรียลไทม์ซึ่งไม่อาจเปลี่ยนแปลงและไม่มีใครเข้ามาจัดการได้ แล้วบ๊อบล่ะ เขาเป็นตัวแทนเพียงคนเดียวในชุมชนที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยได้รับพลังจากเทคโนโลยีล้ำสมัย ซึ่งออกแบบมาเพื่อมอบสิทธิอำนาจ โอกาส และความมั่งคั่งร่ำรวย ในเศรษฐกิจประชาธิปไตยอันแท้จริง ซึ่งปรารถนาที่จะเป็นศูนย์บ่มเพาะ Metaverse และ เว็บ ทรี อันดับหนึ่งของโลก เมื่อรวมกันแล้ว ชุมชนสมาชิก MetFi ทั่วโลก จะได้มีส่วนในคลื่นยูนิคอร์นลูกถัดไป ก่อนที่โลกจะได้รู้จัก คุณก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิวัติอนาคตการเงินโลก